พอเรายิ่งมีอายุมากขึ้นนะครับ เราก็รู้สึกว่าการตื่นขึ้นมาเช้า ตอนเช้าและออกกำลังกายนะครับ เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญและก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเราอยู่ที่บรรยากาศเย็นสบาย บรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับ มองไปตรงไหนก็เจอแต่ต้นไม้สีเขียว หญ้าสีเขียว หรือว่าพื้นที่สีเขียวนะครับ เราก็จะทำให้รู้สึกว่าสถานที่ออกกำลังกายเหล่านั้นนะครับ ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย สดชื่นนะครับ ยิ่งบวกกับท่าออกกำลังกายของเรานะครับ ที่ไม่ใช้ความรุนแรงเกินไป เป็นการคลายเส้นไปในตัวครับ เป็นการยืดเส้นผ่อนคลายไปในตัว ก็ยิ่งทำให้มีประสิทธิภาพมากนะครับ สำหรับการออกกำลังกาย <coughs> นะครับ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ คนที่ตื่นเช้ามานะครับ ลุกออกจากบนเตียงนะครับ หาพื้นที่เล็กๆ ของพื้นที่ตัวเองภายในบ้านหรือว่านอกบ้านหรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับ เรามายืดเส้นยืดสายด้วยท่าทางที่ง่ายๆนะครับ ถ้าใครยังไม่มีท่าประจำตัวก็สามารถเอาการยืดเส้นยืดสายของกับผมไปใช้นะครับ เป็นความกรุณาอย่างสูงเลยนะครับผม ถ้าเรารักตัวเองนะครับ เราก็ต้องออกกำลังกายนะครับทุกคน รักมากก็ออกกำลังกายให้มาก รักน้อยก็ออกกำลังกายให้พอดีนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 3-4 ครั้ง ก็ยังดีนะครับ ถ้าไม่ได้เลย ไม่มีเวลาเลยนะครับ ขอให้เรามาทำสักสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ชมวิวบรรยากาศสวยๆ ไม่สวยนะครับทุกคน มีแต่หมอกครับ บรรยากาศยามเช้าที่มีแต่หมอกนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ